สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการลอยอังคารนะครับ ที่ปากอ่าวไทยจังหวัดสมุทรปราการนะครับ สำหรับค่าใช้จ่ายในครั้งนี้นะครับ เราได้ติดต่อกับเรือไว้แล้ว เอ่อ เราให้เรือจัดเตรียมดอกไม้ธูปเทียนทุกอย่างให้เราพร้อมเลย ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนี้อยู่ที่ สองพันสี่ร้อย บาทครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการนะครับ เรือจะจอดเทียบท่าอยู่ที่ศาลากลางหลังศาลหลังเสด็จพ่อรห้านะครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมพ่อครัวแมวนะครับเดี๋ยวจะพามาดูขั้นตอนการลอยอังคารนะครับ การลอยอังคารนะครับ ก็เป็นพิธี การลอยอังคารนะครับ ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายของการจัดงานศพเลยนะครับ
การลอยอังคารนะครับ ก็คือการนำเอาอัฐิของผู้วายชนม์นะครับ ที่ได้จากการเผาแล้วไปลอยในแม่น้ำนะครับ ด้วยความเชื่อที่เชื่อว่าจะทำให้ผู้วายชนม์นั้นอยู่เย็นเป็นสุขเหมือนอยู่ในสายน้ำเย็นๆนะครับ และระหว่างทางที่เราไปก็จะมีเรือที่ไปลอยอังคารกับเหมือนกันกับเรานะครับ คอยสวนไปอยู่เป็นระยะระยะเหมือนกันสำหรับวันนี้นะครับ เรานั่งเรือกันใช้ระยะเวลาประมาณ สามสิบ นาทีก็จะถึงปากอ่าวไทยแล้วนะครับ
ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพี่
อ่าปากอ่าวครับปากอ่าวสมุทรปราการ
อ๋อปากอ่าว
ตรงนี้ป้อมป้อมพระจุลแต่ฝั่งนี้ก็วัดอโศกอ่ะวัดอโศก
อ๋อ ฝั่งนี้เป็นวัดอโศกใช่ไหมแจ็ค
เออใช่ใช่ใช่อ๋อวัดอโศกแล้วเหรออ่าสตางค์อธิษฐานไหว้แม่ยานางเรือแล้วแต่ทำบุญนะครับ แล้วก็เอาน้ำอบพรมนะเอาน้ำอบพรมพรมในกระดูกนี่แหละครับเอาดอกไม้โรยนิดนึงอธิษฐานขออโหสิกรรมในสิ่งที่เราได้เคยล่วงเกินไปกล้าพรมน้ำอบโรยดอกไม้การซื้อที่ซื้อทางให้ผู้วายชนไปเกิดภพภูมิที่ดี
เอาแล้วก็
นะโมสามจบพร้อมกันครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ฐานะข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมไหว้บูชา
ขอน้อมไหว้บูชา
เจ้าแม่นาที
เจ้าแม่นาที
ท้าวศรีพันด ร และเทพพยดาทั้งหลาย
เทพยดาทั้งหลาย
ที่สถิตรักษา
ที่สถิตรักษา
ท้องทะเลแห่งนี
ท้องทะเลแห่งนี้
้ ด้วยเครื่องสักการะนี
ด้วยเครื่องสักการะนี้
้ ด้วยในวันนี
ด้วยในวันนี้
้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้บำเพ็ญกุศล
ได้บำเพ็ญกุศล
อุทิศให้แก่
อุทิศให้แก่นาย
ชื่อนามสกุล
นายประสงค์เมืองน้อย
และมีความประสงค์
และมีความประสงค์
จะนำอัฐิและอังคาร
จะนำอัฐิและอังคาร
ลงสู่ท้องทะเล
ลงสู่ท้องทะเล
ฝากไว้ในความดูแล
ฝากไว้ในความดูแล
ของเทพพยดาทั้งหลาย
ของเทพยดาทั้งหลาย
ขอเจ้าแม่นท
ขีอเจ้าแม่นที
ท้าวศรีพันดอน
ท้าวศรีพันดอน
แม่ย่านางเรือ
แม่ยานางเรือ
และเทพพยดาทั้งหลาย
ทั้งเทพยดาทั้งหลาย
ได้โปรดอนุโมทนา
ได้โปรดอนุโมทนา
จงดลบันดาล
จงดลบันดาล
ให้ดวงวิญญาณ
ให้ดวงวิญญาณ
จงเข้าสู่สุคติ
จงเข้าสู่สุคติ
ในสัมปรายภพ
ในสัมปรายภพ
ประสบสุข ในทิพยวิมาน
ในทิพยวิมาน
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
กระทงไปลอยเลยกระทงไปลอย
ลง
ลอยฝั่งนี้ ลอยไปตรงๆปล่อยไปตรงๆไม่ต้องก้มไปเยอะปล่อยตรงๆ
ไปตรงๆเลย
ต้องก้มไปเยอะ
ไปเลยไปเลย ไปเลย
ลอยมา
อ่า
จับเลยจับเลย จับกระสอบนะครับดอกไม้โปรยตามให้หมดเลย
ปล่อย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 ไปเลย
แล้วเอานี้ลงไปด้วยเหรอ อ่า ไปทั้งผ้าเลย อ่ะปล่อยเลยครับ กระถางธูปด้วย
ลอยเลยเหรอ ลอยได้เลย
ต่อไปเลยลูกค่อยๆปล่อยไป ต่อไปเลย